นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับนครวัดที่ประเทศกัมพูชาครับทุกคน อยู่ดีๆเกิดฟ้าผ่าที่ปราสาทนครวัดทำให้นักท่องเที่ยวโอ้โหทุกคนบาดเจ็บหนักแล้วก็มีเสียชีวิตด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน Narong Channel สวัสดีครับ กัมพูชาเกิดอะไรขึ้นครับทุกคนครับอยู่ดีๆฟ้าผ่ากลางนครวัดทุกคนโอ้โหเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ศูนย์ น.นะครับเมื่อวันที่สิบหก เดือนห้า สองพันยี่สิบห้านี่เองครับที่นครวัดเนี่ยได้เกิดฝนตกหนักแล้วครับแล้วก็ฟ้าผ่าลงมากลางนครวัดเลยนะครับทุกคนก็เล่นเอาชาวนักท่องเที่ยวเนี่ยตื่นตระหนกกันมากๆวิ่งกันวิ่งหนีกันละนาวเลยนะครับทุกคนฟ้าผ่าครั้งนี้นะครับก็ทำให้มีผู้ เสียชีวิตเนี่ยสามรายนะครับทุกคนก็จะเป็นช่างภาพหนึ่งรายนะครับแล้วก็คนในท้องถิ่นด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวหญิงในสองรายจากพนมเปญนะครับและกำปอดขณะที่ผู้บาดเจ็บโอ้เยอะมากๆครับทุกคนสามสิบคนอยู่ในโรงพยาบาลที่นครวัดเป็นที่เรียบร้อยหรือว่านี่คือฟ้าดินเตือนเขมรแล้วนะครับว่าอย่าเล่นกับระบบ เทพเทวดากฎแห่งกรรมและอย่าเคลมผลงานไทย นี่นะครับทุกคนครับทุกคนก็รู้ว่าก่อนหน้านี้นะครับ สองวันที่ผ่านมานะครับชาวกัมพูชาเนี่ย ชาวเขมรเนี่ยก็ยังขำไทยอยู่นะครับว่า ฟ้าผ่าที่ไทยอยู่เลยทุกคนผ่านมาได้ไม่กี่วัน เกิดเหตุฟ้าผ่าที่นครวัดโอ้โหทุกคนนี่แหละครับยังไงก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ และชาวเน็ตของไทยนี้ก็ยังสงสัยนะครับว่าทุกครั้งที่ไทยเนี่ยเกิดแผ่นดินไหวเกิดน้ำท่วมหรือเกิดฟ้าผ่าเนี่ยชาวเขมรเนี่ยชาวเขมรชาวกัมพูชาเนี่ยครับทุกคนเขาจะชอบหัวเราะแล้วก็จะชอบว่าไทยแบบนั้นแบบนี้นะครับ หลายๆเหตุการณ์นะครับที่ไทยโดนนะครับนั่นก็คือน้ำท่วม น้ำท่วมแล้วก็ ฟ้าผ่าแล้วก็แผ่นดินไหวนะครับทุกอย่างเนี่ยไทยโดนมาหมดแล้วนะครับคือจะมีทุกปีเรื่องน้ำท่วม นะแต่ว่าพอไทยโดนนะครับ ชาวเน็ตเขมรเนี่ยก็ได้เข้ามาขำมาคอมเมนต์เกี่ยวกับ ไทยแบบนั้นแบบนี้นะครับ บอกว่าฟ้าดินลงโทษบ้างอย่างนั้นอย่างนี้บ้างนะครับไม่เหมือนกัมพูชา เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่เกิดแผ่นดินไหวไม่เกิดน้ำท่วมครับทุกคน นะเนี่ยครับ ล่าสุดที่ผ่านมานะครับเกิดฟ้าผ่าที่กัมพูชา ก็เห็นว่าไปขำนะครับไปขำว่า คนไทยเนี่ย โดนฟ้าผ่า ในพิธีแรกนาขวัญ นะครับก่อนหน้านั้นก็มีเหมือนกันนะครับ นะเรื่องแผ่นดินไหวที่ไทยนะครับเขมรเนี่ยก็ขำเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับแผ่นดินไหว นะครับจากนั้นครับมาได้ไม่มาได้ไม่กี่วันเขมรก็โดนแผ่นดินไหวเหมือนกันนะครับนี่แหละครับทุกคนฮะ แผ่นดินไหวที่กัมพูชานะครับที่ปอยเปต หลังจากนั้นครับทุกคนก็มีเหตุการณ์ขึ้นมาอีก เหตุการณ์น้ำท่วมที่ประเทศไทยครับชาวเน็ตกัมพูชาเนี่ยก็ พูดก็เหมือนเสียงเดียวกันเลยครับว่าเนี่ยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดินแดนมหัศจรรย์น้ำไม่ท่วมสุดท้ายครับน้ำท่วมหนักครับที่ปอยเปต นะครับปีที่แล้วในกัมพูชาก็ท่วมนะครับน้ำป่าไหลหลากเต็มเข้าไปในกัมพูชาเลยนะครับทุกคนนี่นะครับนะ นี่แหละครับที่เขาบอกว่า อย่า เล่นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพูดกับใครไว้ก็จะโดนแบบนั้นนี่ครับชาวเน็ตของคนไทยเนี่ยตั้งคำถาม กันเยอะมากๆนะครับว่าสาเหตุที่ฟ้าผ่านครวัดเนี่ยมันเกิดจากอันนี้หรือเปล่า ไปทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อะไรหรือเปล่าสิ่งที่ไม่ควรทำในพิธีขณะที่มีฝนตกและฟ้าร้องเนี่ยพากันไปทำหรือเปล่าและชาวเน็ตได้ขุดคลิปนี้ขึ้นมานะครับนี่ครับทุกคน เป็นกัมพูชานะครับได้ทำพิธีถอนคำสาป ชัยวรมันว่างั้นนะครับทุกคนในวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ อ่ะดูครับพิธีกรรมของเขาเนี่ยแปลกๆมากนะครับ สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบห้า สิบหกผ่านไม่ได้แค่วันเดียวนะครับเกิดฟ้าผ่าที่นครวัด นี่แหละครับชาวเน็ตขุดคลิปนี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าพิธีของเขาเนี่ย เขาเนี่ยสวดยังไงนะครับทุกคนทำไมมันถึงศักดิ์สิทธิ์อะไรขนาดนี้นะครับทุกคนมาดูกันเลยนะครับ
ท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอสมอ้อยท่านเทพสามตามอพรังอ้อยพยมพองขมายอ้อยเมียงระมอ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนได้ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่านี่แหละเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์บางคนก็บอกว่าฟ้าดินลงโทษนี่คือลางมาแล้วอาเพศมาแล้วนครวัดกำลังจะสูญหายว่างั้นโอเคครับทุกคนครับมาเรามาฟัง คอมเมนต์ของชาวโซเชียลดูนะครับว่าเขามีความคิดเห็นยังไงนะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า กรรมนี้มันติดจรวดเนาะ ตอนซ้อมพิธีแรกนาขวัญ พากันหัวเราะขำคนไทย ที่ฟ้าผ่าลงใกล้ๆพิธีตอนนี้โดนตรงๆเลยเป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดต่อมานะครับก็คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า พิธีแบบใดเจอแล้วนี่แหละฟ้าดินลงโทษ ความเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ถึงผมไม่ชอบเพื่อนบ้านบางกลุ่มแต่ก็ไม่เหมารวมทั้งหมดขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยคงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นถูกต้องนะครับ คงไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกนะครับทุกคนก็ยังไงก็ขอให้ทุก ทุกคนปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่บาดเจ็บแล้วก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ กับญาติของผู้เสียชีวิตนะครับทุกคนความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าสถานที่ที่มีความสูงเด่น ควรติดระบบป้องกันฟ้าผ่านะครับด้วยความเป็นห่วงนะครับคนนี้นะเขาบอกว่า อย่าล้อเล่นกับระบบนะครับ พิธีกรรมที่พวกคุณทำ มันคือพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวมันจะโดนเข้าตัวเองนะครับ บอกไว้ก่อน ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า เห็นความคิดคนไทยบางประเภทแล้วน่าสมเพชชิบหายมันเป็นภัยธรรมชาติฮ่าฮ่าฮ่า <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า สมน้ำหน้าสมบัติของคนไทยเอาไปหน้าด้านๆขนาดทำพิธีนะเทวดาฟ้าดินยังไม่เป็นใจเลย น่ากลัวมากๆน่ามากกว่านี้ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า พิธีซ้อมงาน วันพืชมงคล วันพืชมงคลที่สนามหลวงเกิดฟ้าผ่า พวกเขมรดีใจเวรกรรมตามทันฟ้าผ่าเขมรตุย <laughs> โอ้เขาบอกว่า <coughs> เจ้าที่แรงเออความคิดต่อมานะครับคนนี้ก็บอกว่าโอ้เจ้าที่แรงมากๆที่นครวัด บอกแล้วอย่าล้อไทยไว้เยอะกรรมเลยตามทัน ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า เห็นบอกว่า พิธีกรรมที่เขมรทำนั่นแหะคือพิธีแก้คำสาปนี่ <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ต้องให้พราหมณ์มาทำ วรรณะต่ำคนสร้างอยู่ในยุคถือวรรณะ ของศักดิ์ศรีมีของศักดิ์ศรีมีจริงของศักดิ์สิทธิ์มีจริงความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า สมอยากได้พื้นที่คนอื่นดีนักอ่ะ <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาว่าเทวดาลงโทษแล้วฟ้าดินก็ลงโทษนี่แหละคำสาปวรมัน สิ่งที่ไม่ใช่ ฟ้าดินลงโทษ ความคิดต่อมานะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า พระพิรุณ พระพายท่านลงโทษ ใครไหมนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผลของการมาถอนคำสาบานก็แบบนี้แหละ ความคิดต่อมาในคนนี้เขาบอกว่า น่าสงสารเหมือนกันน่าสงสารนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวนครวัด ต่อไปคงไม่กล้าไปเที่ยวอีกแล้ว ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า พระท่านบอกว่าของของเขาอย่าไปโกงเขามาพระลงโทษ อย่างหนัก ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า ทำไมพวกคุณเป็นคนแบบนี้ครับพวกคุณจิตใจทำด้วยอะไรถึงพากันหัวเราะได้ฮ่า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  คอมเมนต์ต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าคนที่ทำพิธีน่าจะเป็นผู้สูงอายุฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะขอให้ทุกคนปลอดภัยกรรมลิขิตไว้แน่ๆความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่ารู้หรือยังเขมรเมื่อก่อนเป็นประเทศไทยมาก่อนเมื่อสิ้นการปกครองของไทยก็จะมีอันเป็นไปต่างๆนานาและมันกำลังทำพิธีสาปแช่งไทยนั่นแหละฟ้าดินเลยลงโทษความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าถ้าคิดแบบความเชื่อทางศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์มนต์ดำเกิดจากอาเพศกระทำการลบหลู่ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่พอใจถ้าคิดแบบวิทยาศาสตร์ก็คือเวลาฝนตกฟ้าร้องไม่ควรอยู่กลางแจ้งอาจทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็รู้นะว่าไม่ควรซ้ำเติมผู้บาดเจ็บแต่ในจิตด้านมืดก็บอกว่าสมแล้วที่โดนแบบนี้ <laughs> ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า เป็นคำสาปหรือเปล่า ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่า คือจริงๆนะควรติดสายล่อฟ้าไว้ด้วยตัวปราสาทหินสูงเด่น ล่อสายฟ้าเป็นอย่างดี ยิ่งในช่วงฤดูฝน ฟ้าผ่าแรงมากๆความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า สิ่งก่อสร้างสูงแบบนั้นไม่รู้จักติดสายล่อฟ้าจะปิดข่าวยังไงรู้กันทั่วโลกแล้วอันตรายมากถ้าไปในฤดูฝน แล้วมันตายกันได้ยังไงแสดงว่าอาจไม่ได้ ผ่าปราสาท ต้องผ่าที่คนเดินไปเดินมาแน่ๆเลย ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่า ผู้นำบ้านเมือง ชั่ว ชาวบ้านที่สนับสนุนและอยู่รวมร่วมแผ่นดินจะอยู่เป็นสุขหรอบ้านเมืองอื่นอย่าเสือกทำตามเขาล่ะครับท่าน <laughs> ขนาดเทวเทพเทวดาไม่รับ ไหว้ไม่รับขอขมาลาโทษ แต่ก็ยังมีคน กระแดะกรีด ดันโลกสวย ตั้งแถวให้เกียรติเคารพจับมือฮ่าฮ่าฮ่าแต่ในบ้านตัวเอง ไม่กล้าสั่งประหาร ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า น่ากลัวมากๆนะคะ ต้องระวังกันด้วยนะ ความคิดต่อมาคนนี้เขาบอกว่าดินแดนมหัศจรรย์ พิธีศักดิ์สิทธิ์จริงๆ สาธุสาธุนี่ครับ ธรรมชาติช่างใจร้ายกับพวกเขาเหล่านั้นเหลือเกิน ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะครับเขาบอกว่า ทำพิธีอะไรกัน ถ้าทำอะไรไม่ดีกับไทยอย่าทะลึ่งนะ ประเทศไทยมีอะไรดีๆอีกเยอะกับใครก็ตามที่คิดไม่ดีระวังไว้ด้วย ความคิดเห็นต่อมานะครับ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่า น่าเศร้าเป็นนักท่องเที่ยวจีนหนีไทยมาดูเขมรทำพิธีหรือเปล่า ต่อมานะคนนี้เขาได้คอมเมนต์คอมเมนต์เขาบอกว่าเวลาฝนตกและฟ้าร้องห้ามออกไปที่กลางแจ้ง และที่ไม่มีสายล่อฟ้าครับโดยเฉพาะที่อยู่กลางทุ่งนาหรือเปล่าส่วนใหญ่จะไม่มีสายล่อฟ้ามีเฉพาะอยู่ในเมืองและตึกสูงเท่านั้น ความเห็นต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าเขมรบอกว่าฟ้าผ่า ที่พิธีแรกนาขวัญของเสื่อม เป็นของก๊อปปี้ส่วนที่ผ่าที่วัดอังกอร์เป็น original ของแท้ล้อเลียนไทยแผ่นดินไหวดีนักกรรมตามสนองลงนครวัดช่ำๆเลย เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับทุกคน ยังไงก็ ช่วงนี้นะครับฝนฟ้าอากาศเนี่ยหนักมากๆนะครับไม่ใช่ว่าแต่ไทยนะครับที่ประเทศอื่นก็เหมือนกันนะครับทุกคนนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยแล้วขอแสดงความเสียใจกับญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับทุกคนครับโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ